สวัสดีค่ะนักเรียนก็กลับมาพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะ ในครั้งนี้ค่ะ นักเรียนจะได้เรียนในเรื่องของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่งเนื้อหาในครั้งนี้นะคะ เราจะมาศึกษาในเรื่องขององค์ประกอบหลักของระบบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ จะตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ง หนึ่งจุดหนึ่ง จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ นักเรียนจะสามารถอธิบายองค์ประกอบหลักของระบบและขั้นตอนการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ได้ นักเรียนสามารถออกแบบเว็บไซต์ขายสินค้าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ได้ และนักเรียนเห็นความสำคัญขององค์ประกอบหลักของระบบและขั้นตอนการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่านะคะ เปิดมาด้วยคำถามหน่อยค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนคิดว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ย เราใช้สินค้าอะไรบ้างคะที่จำเป็นกับชีวิตเลย อ่ะ ไล่ตั้งแต่ตื่นนอนเลยค่ะ นักเรียนใช้สินค้าอะไรบ้างคะ อ่า นะคะ ไปเข้าห้องน้ำอย่างแรกเรา เราทำอะไรคะ ล้างหน้า ล้างหน้าด้วยอะไร ด้วยสบู่นะคะ ด้วยโฟมล้างหน้า อ่ะ มีสินค้ามาหรือยัง มีมาแล้วนะคะ มีอะไรอีกคะ แปรงฟันนะคะ ก็ต้องใช้สินค้า อ่ะ แปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะ สบู่อาบน้ำ อ่ะ บางคนสระผมนะคะ บางคนต้องทำอะไรอีก ทาโลออนนะคะ ทาแป้ง ทาครีมกันแดด โอ้โห นี่แค่ขั้นตอนแรกนะคะ ก็มีสินค้าที่จำเป็นต่อชีวิต เยอะแยะมากมายเลย รวมไปถึงอะไรอีก ไหนจะเสื้อผ้านะคะ ไหนจะอาหารการกิน เครื่องอุปโภคบริโภค แปลว่าสินค้าหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ มีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยในชีวิตประจำวันเราเนาะ ทีนี้นักเรียนคิดว่านอกจากสินค้าเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อเราแล้วค่ะ ยังเป็นประโยชน์ต่อส่วนใดอีกบ้างคะ อ่า เยี่ยมมากเลยนะคะ เป็นประโยชน์ต่อเราในฐานะผู้บริโภคนะคะ ก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ผลิตหรือว่าผู้ขายนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลมาต่อระบบเศรษฐกิจ เพราะว่าจะทำให้มีเงินเข้าระบบ เป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการค้าค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะ อันนี้คือเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ ที่เว็บไซต์จากตัวอย่างนี้นะคะ ถามว่าเว็บไซต์นี้ค่ะ ทำขึ้นมาเพื่อขายสินค้าประเภทใดคะ อ่านะคะ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ขายเสื้อผ้านะคะ เป็นเสื้อผ้าของสตรีนะคะ หรือว่าเสื้อผ้าของผู้หญิง แล้วในเว็บไซต์นี้ค่ะ ที่หน้าเว็บไซต์นี้มีการระบุสิ่งใดให้กับผู้ใช้บริการบ้างคะ อ่านะคะ นักเรียนลองดู เอาก็จะมีตัวอย่างสินค้า มีราคานะคะ มีอะไรอีกคะ อ๋อนะคะ มีประเภทหมวดหมู่ของสินค้า มีช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ถูกต้องเลย แล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะมีช่องทางการชำระเงินนะคะ มีช่องทางการสมัครสมาชิกของร้านค้านั้นๆด้วยค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าการเข้าใจบริการเว็บไซต์ออนไลน์เนี่ย มันมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคยังไงคะ ถูกต้องนะคะ ก็จะมีประโยชน์คือสามารถดึงดูดใจผู้บริโภคให้เข้ามาชมนะคะ แล้วก็เลือกซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆเนี่ยตามความต้องการของผู้บริโภคได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปซื้อสินค้าค่ะ และถ้าหากว่านักเรียนมีความสนใจที่จะเปิดเว็บเพจขายสินค้าเป็นของตนเองแล้วนั้น นักเรียนควรจะมีความรู้ในเรื่องของอะไรบ้างคะ อ่า นะคะ วิธีการทำเว็บเพจ มีอะไรอีกคะ การทำอะไรคะ อ่า การทำระบบชำระเงินนะคะ โห นี่คิดไปไกลเลยนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ เบื้องต้นเนาะเราก็ต้องสำรวจสินค้าที่เราจะขายก่อนนะคะ รู้มาก่อนค่ะว่าเราจะขายอะไรนะคะ แล้วเราก็ไปศึกษาขั้นตอนของการสร้างเว็บเพจ แล้วก็ระบบสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เอาละค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาดูในส่วนขององค์ประกอบหลักของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์กันบ้างนะคะ ว่ามีอะไร อย่างแรกเลยเมื่อกี้ที่นักเรียนเห็นไปก็คือเว็บเพจนะคะ หรือว่าร้านค้าบนเว็บ เว็บเพจหรือร้านค้าบนเว็บนะคะ เราต้องจัดขึ้นนะคะ เพื่อให้สามารถประกาศขายสินค้าหรือบริการผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ ซึ่งก็จะมีแนวทางนะคะในการทำเนี่ยสองวิธีด้วยกัน วิธีแรกนะคะก็จะเป็นการประกาศหรือประมูลขายสินค้าบนเว็บไซต์ที่เป็นตลาดกลาง วิธีที่สองนะคะก็จะเป็นการสร้างเว็บเพจขายสินค้าเป็นของตนเองค่ะสำหรับการประกาศหรือประมูลขายสินค้าบนเว็บไซต์ที่เป็นตลาดกลางนะคะ ก็จะข้อดีนะคะก็คือไม่ต้องเสียเวลาสร้างเว็บเพจ แล้วก็สามารถทำได้ง่าย มีความสะดวกนะคะ ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายต่างๆ ทำได้ทั้งธุรกิจขายปลีก แล้วก็ขายส่งเลย ทีนี้ข้อเสียล่ะคะนักเรียนอ่านะคะ ถูกต้องเลยคือเราไม่สามารถออกแบบนะคะ หรือว่าดีไซน์เว็บไซต์ในรูปแบบแบบที่เราชอบได้นะคะ เพราะเขาก็จะมีแพลตฟอร์มเป็นของเว็บไซต์กลางนั้นๆเลยนะคะ ส่วนแบบที่สองค่ะก็จะเป็นการสร้างเว็บเพจขายสินค้าเป็นของตนเองนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับธุรกิจที่มีเครื่องหมายการค้า และมีเงินลงทุนมาก ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า สร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจ ทีนี้สำหรับเว็บไซต์ในการออกแบบและจัดทำอะค่ะ ที่ดีแล้วนั้นมันควรจะมีลักษณะยังไงคะ อ่านะคะ ลักษณะก็ต้องสวยงาม ดึงดูด มีอะไรอีกคะ ข้อมูลของสินค้านะคะ ข้อมูลการชำระเงินนะคะ การรับส่งสินค้าต่างๆ ต้องชัดเจนนะคะ มีส่วนประกอบมีวิธีการใช้งานนะคะ ที่ง่าย สะดวก รวดเร็ว ทันสมัย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปดูองค์ประกอบที่สองค่ะ คือระบบตะกร้ารับสินค้า อันนี้คุ้นเคยไหมคะ คุ้นเคยนะคะ เวลาเราช็อปสินค้าออนไลน์เราก็เลือกของไว้นะคะ แล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ก่อน บางทีก็อาจจะยังไม่ต้องชำระเงินเลยก็ได้นะคะ ระบบตะกร้ารับสินค้าค่ะ ก็จะเป็นระบบที่สามารถคลิกเพื่อสั่งสินค้าจากเว็บเพจได้ ก็จะมีช่องไว้กรอกจำนวนสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อ โดยการคลิกซื้อแต่ละครั้งนะคะ จะเป็นการหย่อนลงในตะกร้า หรือรถเข็นสะสมไว้ จนกว่าเราซื้อของครบ แล้วก็ตัดสินใจให้ระบบแคชเชียร์อัตโนมัติคำนวณเงินให้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตะกร้าของคุณแนนเนี่ยมีสินค้าอยู่เยอะเลยนะคะ เหลือแค่ขั้นตอนการชำระเงินแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ องค์ประกอบที่สามเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการคำนวณเงินนะคะ และชำระเงินค่าสินค้าที่ปลอดภัย ในกรณีพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ รูปแบบผู้ประกอบการกับผู้ประกอบการ มักจะใช้วิธีหักเงินจากบัญชีธนาคารของลูกค้า แต่สำหรับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์รูปแบบผู้ประกอบการกับผู้บริโภค จะนิยมชำระด้วยบัตรเครดิต ซึ่งการโอนถ่ายข้อมูลเกี่ยวกับบัตรเครดิตบนเครือข่ายนะคะ จำเป็นต้องมีการเข้ารหัสเพื่อป้องกันการรั่วไหล ถ้านักเรียนนะคะมีประสบการณ์นะคะในการช้อปปิ้งออนไลน์ หรือว่าซื้อของโดยตัดผ่านบัตรเครดิตของผู้ปกครองแล้วเนี่ย เขาก็จะมีตัวเลขนะคะรหัส Verify นะคะ ส่งมาผ่านข้อความมือถือของเรานะคะ เราก็ต้องกรอกตัวเลขตรงนั้นไปค่ะ เขาทำเพื่ออะไรคะนักเรียน เพื่อปกป้องข้อมูลของเรานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยลองเปิดดูเว็บไซต์ของหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆนะคะ ที่มีระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็มาร่วมกันวิเคราะห์ว่าในเว็บไซต์ของหน่วยงานหรือองค์กรนั้นๆเนี่ยมีองค์ประกอบใดที่เหมือนกันบ้างนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนเป็นแผนภาพความคิดค่ะ นักเรียนจะเปิดเว็บไซต์อะไรก็ได้เลยนะคะ เอาตามความต้องการของเราเลย ไปดูตัวอย่างแผนภาพความคิดกันค่ะ อ่าหลังจากที่คุณแนนไปศึกษาเว็บไซต์ดูแล้วนะคะ เขาก็จะมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ มีระบบคำนวณเงินและชำระเงินค่าสินค้านะคะ มีหน้าเว็บเพจ แล้วก็มีระบบตะกร้ารับสั่งซื้อ เว็บไซต์ที่นักเรียนไปดูหรือว่าเว็บเพจที่นักเรียนไปดู มีองค์ประกอบเหมือนกันไหมคะ มีนะคะ มีเหมือนกันเลย หลังจากที่นักเรียนทราบองค์ประกอบของการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไปแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะ เรามาดูในส่วนของขั้นตอนการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์กันบ้างค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องทำการสำรวจสินค้าหรือบริการที่ตลาดต้องการก่อน ทำยังไงได้บ้างคะ เก่งมากนะคะ ก็คือใช้วิธีการสังเกตนั่นเองนะคะ จากเว็บเพจที่มีผู้เปิดชม แล้วก็สั่งซื้อสินค้าหรือบริการเนี่ยจำนวนมากๆ หรือว่าเราค่ะอาจจะคิดสินค้าขึ้นมาใหม่เลยก็ได้นะคะ ที่มันแปลกใหม่ยังไม่มีขายในตลาดเนี่ยค่ะ มาเป็นสินค้าหรือบริการที่เราจะนำเสนอเลยก็ได้ สองนะคะ ก็ทำการศึกษาค้นคว้าวิธีการเขียนโฮมเพจหรือเว็บเพจค่ะ ในส่วนนี้นะคะนักเรียนนะคะก็ต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาจัดทำโฮมเพจหรือเว็บเพจของเราเองค่ะ เพื่อให้สามารถดึงดูดใจของผู้บริโภค ให้เข้ามารับชม แล้วก็เลือกซื้อสินค้าหรือบริการ อาจจะฝึกทำด้วยตนเองก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าในเบื้องต้นเนี่ยยังทำไม่ไหวค่ะ เราก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่เขารับจ้างนะคะในการทำโฮมเพจหรือเว็บเพจด้วยค่ะสามนะคะก็ทำการจดทะเบียนโดเมนเนมนะคะกับองค์กรผู้ให้บริการเชื่อมต่อระบบการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต ก่อนจดทะเบียนนะคะ อย่างแรกเลยเราต้องตรวจสอบโดเมนเนมก่อนนะคะว่าชื่อที่เราจะตั้งเนี่ยซ้ำกับผู้อื่นหรือไม่ ซึ่งก็สามารถตรวจสอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เช็คโดเมน ดอท คอม โดยนะคะการตั้งชื่อเนี่ยนะคะเราควรจะตั้งให้สอดคล้องกับสินค้าหรือบริการที่จะขาย เพื่อให้จดจำง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ใช้คำที่ยาวเกินไป อันไหนนักเรียนลองตั้งชื่อเว็บไซต์ของนักเรียนให้ฟังหน่อยค่ะ เช่นนะคะ นักเรียนทำธุรกิจขายเสื้อผ้ามือสอง จะตั้งชื่อโดเมนเนมว่าอะไรดีคะ อ่านะคะ ก็เป็นอาจจะเอาชื่อตัวเองก็ได้เนอะแล้วก็ตามด้วย clothes second hand dot com นะคะ แบบนี้เป็นต้น เช่น คุณแนน clothes second hand dot com นะคะ ก็ชัดเจนเลยนะคะว่าขายอะไร แถมรู้ด้วยว่าใครเป็นเจ้าของ ขั้นตอนที่สี่นะคะก็ทำการจดทะเบียนค่ะเพื่อขอรับโปรแกรมชำระเงินผ่านทางอินเทอร์เน็ต ในขั้นตอนนี้ค่ะเราจดทะเบียนนะคะจากองค์กรผู้บริหารและพัฒนาโปรแกรมประมวลผลการชำระเงินค่าสินค้าหรือบริการผ่านอินเทอร์เน็ต จากนั้นนะคะก็ขออนุมัติเปิดร้านโดยการจดทะเบียนผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ค่ะ และในขั้นตอนที่ห้านะคะนักเรียนก็ทำการติดต่อกับธนาคารค่ะเพื่อรองรับการชำระเงินของผู้บริโภคหรือลูกค้าผ่านระบบออนไลน์ โดยที่นะคะผู้สมัครเนี่ยก็ไปกรอกเอกสารสมัครใช้บริการของธนาคารนั้นๆให้เรียบร้อยนะคะยื่นเอกสารตามที่ธนาคารกำหนดไว้เมื่อสมัครใช้บริการแล้วนะคะเราก็จะได้รับชื่อผู้ใช้นะคะหรือ username รหัสผ่าน password หมายเลขของลูกค้านะคะ Merchant ไอ ดี แล้วก็หมายเลขปลายทางหรือหมายเลขบัญชีของลูกค้า Terminal ไอ ดี ซึ่งผู้สมัครนะคะลงชื่อเข้าใช้เพื่อใช้งานได้ในทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนที่หกค่ะจะเป็นการดำเนินพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะในขั้นตอนนี้นะคะก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งเลยนะคะออกแบบแล้วก็จะทำเว็บไซต์ให้เรียบร้อยนะคะด้วยวิธีการที่นักเรียนได้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะจากนั้นนะคะก็ทำการโฆษณาเผยแพร่ข้อมูลเว็บไซต์ของเราค่ะ โดยการอาจจะลงประกาศตามกระดานข่าวนะคะหรือว่าการกระดานสนทนานักเรียนเคยเห็นที่ไหนบ้างคะ อ่านะคะเช่นใต้คอมเมนต์ต่างๆนะคะเขาก็จะมีไปโพสต์นะคะนำเสนอเว็บไซต์ชื่อดังมากมายเลยนะคะ อาจจะทำป้ายโฆษณาออนไลน์นะคะโฆษณาผ่านจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลนะคะหรือจะเป็นการเผยแพร่ผ่านสื่ออื่นๆเช่นวิทยุนะคะสื่อโทรทัศน์สื่อหนังสือพิมพ์ซึ่งการโฆษณาต่างๆอะค่ะเราก็ต้องดูตามกำลังนะคะเพราะว่ามันก็มีในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วย สามนะคะก็ทำรายการซื้อขายได้เลยนะคะโดยขั้นตอนนี้เนี่ยจะทำให้ประเมินตัวเงินได้ว่าเราจะขายสินค้าหรือบริการได้เท่าไหร่ ซึ่งขั้นตอนนี้จะประกอบไปด้วยการทำรายการสั่งซื้อผ่านกระบวนการเลือกซื้อมาแล้วโดยกรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มของเว็บไซต์บางเว็บไซต์ก็จะใช้ระบบรถเข็นหรือตะกร้าสินค้ารอจนกว่าลูกค้าจะยืนยันรายการที่จะสั่งซื้อและทำการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นค่ะก็ไปทำการส่งมอบสินค้านะคะเมื่อผู้ซื้อสั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยชำระเงินนะคะเรียบร้อยแล้วผู้ขายก็ต้องจัดส่งสินค้าตามรายการที่สั่งซื้อให้กับผู้ซื้อโดยเร็วซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะอาจจะรวมถึงการติดตามสถานะการส่งมอบสินค้าด้วยว่าตอนนี้นะคะสินค้าเนี่ยถึงมือผู้ซื้ออย่างครบถ้วนถูกต้องแล้วหรือยัง ต่อมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของบริการหลังการขายนะคะ ซึ่งบริการหลังการขายเนี่ยมีข้อดียังไงบ้างคะนักเรียน อ่านะคะ ข้อดีอย่างแรกเลย ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อหรือว่าลูกค้านะคะ ถ้าเรามีการนะคะ ตรวจสอบอ่ามีการไปตอบคำถามข้อสงสัยของผู้ซื้ออยู่ตลอดเวลานะคะ ผู้ซื้อก็จะมั่นใจได้แล้วว่า ร้านค้าหรือว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะคะ มีคนดูแลอยู่ตลอดเวลา สองนะคะ ก็ทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ แล้วก็มีโอกาสที่จะซื้อสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยในโอกาสต่อไปอีก และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังเป็นช่องทางการรับฟังความคิดเห็นของผู้ซื้อหรือลูกค้า เพื่อนำมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาสินค้าหรือบริการและกิจการให้ดียิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ยังเป็นการช่วยเพิ่มยอดขายนะคะ ให้ได้ยอดขายที่เพิ่มมากขึ้นได้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำอีกแล้วค่ะ คุณแอนนะคะจะให้นักเรียนไปทำการศึกษาขั้นตอนการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ แล้ววิเคราะห์ว่ามีขั้นตอนใดบ้าง แต่ละขั้นตอนมีความสำคัญอย่างไร โดยทำการเขียนเป็นบันทึกแผนภาพความคิดค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลย อ่ะนะคะ ตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์จำได้ไหมขั้นตอนแรกทำอะไรคะ ถูกต้องนะคะ ขั้นตอนแรกสำรวจสินค้าหรือบริการที่ต้องการก่อน อยากขายอะไรสินค้าทำอะไรนะคะ ไปศึกษาไปสังเกตดูก่อนนะคะ ว่าตอนนี้อะไรกำลังฮิตหรือว่าเป็นที่ต้องการ หรือนักเรียนมีสินค้าอะไรที่แปลกใหม่นะคะ ที่อยากจะนำเสนอ สองนะคะ ก็ไปศึกษาค้นคว้าวิธีการเขียนโฮมเพจหรือเว็บเพจให้เรียบร้อย ถ้าหากว่าเขียนเองไม่ได้ทำไงคะ ไปจ้างเขาก็ได้นะคะสามค่ะ ก็ไปจดทะเบียนโดเมนเนมให้เรียบร้อยนะคะ โดยที่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงเลยก็คือ อ่านะคะ อย่าไปใช้ชื่อซ้ำนะคะ แล้วก็พยายามตั้งชื่อให้สอดคล้องกับสินค้าหรือบริการที่เราจะขายนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ อ่า ขั้นตอนที่สี่ก็จดทะเบียนนะคะ เพื่อขอรับโปรแกรมชำระเงินผ่านทางอินเทอร์เน็ต อ่า ขั้นตอนที่ห้าเนอะก็ไปติดต่อกับธนาคารค่ะ เพื่อรองรับการชำระเงินของผู้บริโภคผ่านระบบออนไลน์ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะคืออะไรคะ ถูกต้องนะคะ ก็คือการดำเนินพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่งในแต่ละขั้นตอนนะคะ นักเรียนก็สามารถอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปอีกได้นะคะ เอาละค่ะ จากกิจกรรมนะคะ และสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปในครั้งนี้แล้วนั้น นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ มีความรู้อะไรที่เราได้รับไปบ้าง ไหนลองสรุปเป็นความคิดรวบยอดให้คุณแนนฟังหน่อยค่ะ ค่ะ ดีมากเลยค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ ก็คือธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ เป็นการดำเนินธุรกิจโดยอาศัยเทคโนโลยีเครือข่าย ที่เรียกว่าเครือข่ายรวม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำธุรกิจมากขึ้น พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เป็นการดำเนินธุรกิจผ่านระบบสื่อสารโทรคมนาคม และอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อการดำเนินการของธุรกิจที่ครอบคลุมการซื้อขาย โฆษณาสินค้า การบริการ การโอนเงิน และการประมูลสินค้าค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะนักเรียน จากนั้นนะคะ คุณแนนขอเชิญชวนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันคิดวิเคราะห์ และก็ประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านการใฝ่เรียนรู้ โดยค้นคว้าศึกษาวิธีการเขียนเว็บเพจ หรือโฮมเพจขายสินค้าให้น่าสนใจว่าเราสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะคะะจากนั้นค่ะก็ให้นักเรียนทำการแบ่งกลุ่มค่ะ โดยที่แต่ละกลุ่มนะคะ เลือกสินค้าหรือบริการที่เราต้องการเนี่ยมาหนึ่งชนิด เพื่อที่จะมาสร้างเป็นเว็บไซต์จำลองขายสินค้าและบริการค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ทำการสร้างเว็บไซต์จำลองขายสินค้าและบริการ ตามที่กลุ่มตนเองได้เลือกไว้ แล้วก็ดำเนินการสร้างเว็บไซต์นะคะ ตามแผนที่วางไว้ สุดท้ายค่ะ ก็ร่วมกันประเมินผลงานของกลุ่มตนเอง ทั้งในด้านความสวยงาม ความน่าสนใจของเว็บไซต์ เอาละค่ะ สุดท้ายนี้ไหนนักเรียนลองสรุปความรู้ให้คุณแนนฟังหน่อยได้ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะคะ หรือสิ่งที่นักเรียนได้ไปศึกษาเพิ่มเติมมาแล้วนั้น นักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างคะ ถูกต้องนะคะ เราก็ได้ทราบว่าการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เป็นระบบธุรกิจยุคใหม่ที่ทำได้ง่าย ใช้เงินลงทุนน้อย ได้ผลตอบแทนคุ้มค่า ช่วยอำนวยความสะดวกต่อผู้บริโภคและผู้ประกอบการค่ะ จากนั้นนะคะ ก็อยากจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลการสร้างเว็บไซต์จำลองขายสินค้าและบริการของกลุ่มตนเองที่หน้าชั้นเรียน โดยให้เพื่อนๆกลุ่มอื่นๆนะคะ ร่วมกันแสดงความคิดเห็น และก็ให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมค่ะ และเพื่อเป็นการต่อยอดความรู้ให้กับพวกเรานะคะ คุณแนนก็อยากจะเชิญชวนค่ะ ให้นักเรียนร่วมกันจัดกิจกรรม รณรงค์การซื้อขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ต ให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพ โดยกลุ่มเป้าหมายการให้ความรู้นะคะ ก็จะเป็นนักเรียนในโรงเรียนของเราเอง ประชาชนในชุมชนนะคะ หรือว่าหรือว่าชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงของพวกเรานะคะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยซื้อขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยค่ะ และในครั้งนี้นะคะ นักเรียนก็ได้ศึกษาทำความเข้าใจ รวมไปถึงทำกิจกรรมนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบหลักของระบบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นเนื้อหานะคะที่มีความสำคัญและนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในอนาคต รวมไปถึงเนื้อหาทุกอย่างนะคะที่นักเรียนได้เรียนไปในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก คุณแนนหวังว่าสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนในอนาคต และพบกันใหม่เมื่อมีโอกาสค่ะ สวัสดีค่ะ